สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสิ่งนี้ด้วยกันเลยค่ะ พัสดุชิ้นนี้ส่งมาจากประเทศจีนเลยนะคะ เป็นพัสดุชิ้นแรกของช่องเลยนะคะ เรามาดูตรงด้านหน้าพัสดุก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ รายละเอียดพัสดุค่ะ จะเป็นภาษาจีนค่ะ จากประเทศจีนเลย ของทุกอย่างบนโลกนี้ ผลิตที่ประเทศจีนแน่นอนค่ะ แต่บางอย่างก็ไม่ได้ผลิตประเทศจีนเนาะ ถุงนี้ทำหนามากๆเลยนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมมันคืออะไร เฮ้ยเห็นแล้วค่ะ คุ้นๆเหมือนของบ้านเราเลย พัสดุชิ้นนี้ ส่งมาจากที่นี่นะคะ BangGood ค่ะ banggood.com Bang for your buck เนาะ ส่งมาให้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรก ชิ้น หอมค่ะ หนึ่ง มัน หอมเหมือนขนมปังค่ะ เนื้อเด้งดึงมากเลยค่ะ เนื้อแบบว่า แต่ความหอมนี่หอมมากเลยนะคะโอเคเรามาดูชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โอเคเราแกะออกจากแพ็คเลยนะคะ จะเป็นเค้กสายรุ้งค่ะ ใกล้ๆนะคะ มี ท็อปปิ้งโรยหน้าแน่นมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจของเล่นจาก BangGood นะคะ ตอนนี้มีข่าวดีมากๆเลยค่ะ ก็คือว่า BangGood เขาจะลดให้ 8% เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกุชชี่หรือว่า จะเป็นของเล่นอื่นๆค่ะ จะเขียนโค้ดเอาไว้ให้ด้านหน้านะคะ นำโค้ดนี้ไปเป็นส่วนลดได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ